สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับวันนี้เรามีข่าวร้อนๆเกี่ยวกับการย้ายทีมของแม็กซิมิเลียน ไบเออร์กองหน้าดาวรุ่งที่กำลังเป็นที่สนใจจากสองสโมสรยักษ์ใหญ่เชลซีและแอสตันวิลล่า ไปดูกันเลยค่ะว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง แม็กซิมิเลียน ไบเออร์เป็นกองหน้าชาวเยอรมันที่มีความสามารถโดดเด่นทั้งในด้านการยิงประตูและการ เคลื่อนไหวในสนามปัจจุบันเขาสังกัดอยู่กับฮอฟเฟนไฮม์ และได้ทำผลงานที่น่าประทับใจจนทำให้ทีมใหญ่หลายทีมสนใจตัวเขา ล่าสุดมีรายงานว่าเชลซีและแอสตันวิลล่าได้ยื่นข้อเสนอเป็นรูปธรรมเพื่อคว้าตัวไบเออร์โดยมีค่าฉีกสัญญาที่ 30 ล้านยูโร ทั้งสองทีมกำลังมองหากองหน้าที่สามารถเสริมทัพและช่วยยกระดับทีมได้ซึ่งไบเออร์ก็ตอบโจทย์นี้ได้อย่างดีเชลซีซึ่งเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในพรีเมียร์ลีกกำลังมองหากองหน้าคนใหม่เพื่อเสริมทัพให้แข็งแกร่งขึ้นขณะที่แอสตันวิลล่าก็ต้องการกองหน้าที่มีศักยภาพในการสร้างความแตกต่างในสนาม การตัดสินใจสุดท้ายคาดว่าจะเกิดขึ้นภายใน2สัปดาห์ข้างหน้านี้เราจะได้เห็นว่าไบเออร์จะเลือกย้ายไปอยู่กับทีมใดหรือจะอยู่กับทีมปัจจุบันต่อไปและตอนนี้เรามาดูทักษะและความสามารถของไบเออร์กันครับว่าเขามีดีอย่างไรทำไมถึงเป็นที่ต้องการ ของหลายทีมไบเออร์มีความสามารถในการทำประตูจากหลากหลายมุม และมีการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาด ซึ่งทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองในอนาคตแล้วคุณล่ะคะคิดว่าแม็กซิมิเลียน ไบเออร์ควรเลือกทีมไหน เชลซีหรือแอสตันวิลล่าหรือจะอยู่ต่อกับทีมปัจจุบัน คอมเมนต์มาบอกเราหน่อย และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารในวงการฟุตบอล